โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ นี่ รถ2ประตู 20 หน้าต่าง มีคนขับให้ด้วย ตอนนี้ มาแบบยังไงอะ ทัวร์ไฟไหม้ครึ่งวัน เพราะว่าช่วงบ่ายเพื่อนสาวเขาจะไปทำงาน มาแบบไม่ได้นัดหมายกัน นึกอยากจะมาก็โทรหากันกลิ้งกลางแป๊บเดียว ตัดสินใจมาเลยปุ๊บปั๊บ นี่ค่ะ รอเวลารถเมล์ เนี่ย รถสีนี้นะคะ จะไปเบลเยียมค่ะ นี่ ตอนนี้อยู่ป้ายรถเมล์รอเวลา รถเมล์นี่ไง สาย62ตรงเกอรัน ตรงเกอรันอีก8นาที อีก8นาที ก็ ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใสมาก นี่ สวย นี่เรายังพาเดินไม่ทั่วนะคะ ยังไม่ทั่ว Maastricht เลย แค่ครึ่งเดียวเอง ครึ่งเดียวก็ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ รีบรีบรีบจ้ำรีบอ้าว จ้ำอ้าว จ้ำอ้าวเนี่ยนะคะ โอ้ดูข้างหลังคน ดูคนข้างหลัง ดูคนข้างหลัง <laughs> ดูคนข้างหลัง <laughs> นี่ ฝั่งโน้นที่เป็นฝั่งแม่น้ำ เรายังไม่ ได้ไปนะคะ เดี๋ยวเอาไว้วันไหนอากาศดีๆ อารมณ์ดีๆ ชิลๆ เดี๋ยวเราค่อยไปกันใหม่ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนสาว เขาจะรีบไปทำงานช่วงบ่าย นี่นะคะ นี่คันนั้น มาแล้วค่ะ มาแล้ว นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรา มาเปลี่ยนบรรยากาศนอกสถานที่กันนะคะ เรามาที่ไหนกันคะตอนนี้
มาตริกค่ะ
มาสทริกนะคะ เมือง Maastricht ประเทศ Netherlands
วันนี้มีตลาดขายของเก่าด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ย ในวันเสาร์ช่วงเช้าเนี่ย ก็จะมีตลาดเล็กๆน้อยๆอยู่ทางโน้นนะคะ ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นี่นะคะ นี่ เราจะให้ดูบรรยากาศยามเช้าของวันนี้นะคะ ตอนนี้
เออใช่ตอนนี้มันยังเช้ามากเลยเนาะ
ตอนนี้มันยังเช้าอยู่เลย แต่ว่านี่เห็นไกลๆลิบๆแล้ว
แต่นี่วันนี้มีตลาดขายของเก่า
อากาศดีมาก <coughs> ใช่ นี่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ City Hall หรือ Stadhuis ของเมือง Maastricht นี่ตลาดของเก่าไป เราไปดูตลาดของเก่ากัน
นั่นไงตัวเอง SAP ตรงนั้นอะที่เราเคยไปกินแต่ว่าเราไม่ไปตรงนั้นดีกว่านะ
อ๋อ เซฟนั่นเหรอ ตรงนั้นร้านกระจกตรงนั้นใช่ไหม
เออ บัคเกอร์มันไม่อร่อย <laughs> น้ำตาลไม่พอ
อ๋อเหรอ <laughs> โอเค ไหนไหนใครชอบของเก่ายกมือขึ้น นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาถึงปุ๊บก็เจอเลย นี่เห็นปะ สวยเนาะ
สวย ส อันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกปีเสียน่ะตัวเอง
น่าจะใช่น่าจะใช่ใช่
ใช่ไหมปีเสียโอ้
เออถ่ายรูปสิถ่ายรูปถ่ายรูป
อยากได้อ่ะสวยมากเลย
ตรงนี้ด้วยเห็นปะนี่ก็สวยนะ
ฮัลโหล Good morgen
อืม
Mag ik foto maken?
เออน้อง เนี่ยอาเซียเหรอ โอ้ย ดูดิ อย่า เนี่ยนี่ซะโอ้ยโมยอะ ฟันเดอาเซีย
มาเป็นอะไรกันเลยมาเซนแบบนี้
อืม นี่
Boven Beach
ในตัวเองดูสิสวยมากเลยเนี่ย
พระรามแผงสอน
อืม
อันนี้เป็นพระรามแผงสอนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่สวยมาก
ของไทยทั้งนั้นเลย
ของไทยอ่ะนี่ไม่มีช้างด้วยเห็นไหม
อืม
โอ้ย
เราชอบ
เออนะมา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 ดูตรงนี้อีกนี่นี่คันนี่ไงนี่นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนางกินนารีสีซอ
โอ้โทรศัพท์
ตลาด สวยมาก นี่เห็นไหมเห็นไหมนางกินนารีสีซอ อืม มีช้างคู่ด้วยเห็นปะ นี่ นี่นะคะชมบรรยากาศตลาด มือสอง ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องลายครามเครื่องกระเบื้องจานนี่สวยมากๆเลย ได้ออกมาข้างนอกอย่างนี้จิตใจมันก็สดชื่นรู้สึกมีพลังชีวิตขึ้นมาอีกเยอะเลย นี่นี่นี่ ดูชามกะละมังนี่เห็นป่ะ บ้านเราโละทิ้งแล้วที่นี่เขายังเก็บไว้อยู่เห็นป่ะ นี่ มาเที่ยวฮอลแลนด์สัญลักษณ์ก็คือไม้ นี่ กังหันลมเมืองฮอลแลนด์นี่นะคะ
เราชอบอันนี้
อันไหนอันนี้ใช่ไหม
5 ยูโรเหรอทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่รู้
อันนั้นมันเขียนไว้ว่า5 ยูโรหรือลูกละ 5 ยูโร
เราว่าเป็นชิ้นละ5 ยูโรมากกว่า
จริงเหรอ
น่าจะชิ้นละ5 ยูโร
แพงอ่ะ
เอาไว้เนาะไว้ใส่ของหวานเนาะโอ้
น่ารักอ่ะ
ใช่ชามไว้ใส่ของหวาน
ไม่เราต้องถาม
อืม เราเปลี่ยน
อย่างนี้เรามาซื้อของแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยเราจะ
เออ ใช่ อุ้ยมีเต่าด้วยตัวเองดูที่กระดองเต่าอ่ะ นี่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 กระดองเต่า น่ารัก อืม อุ๊ยกระเป๋านี้ก็น่ารักนะ อันนี้เป็นพวกสัตว์ ผีเสื้อสตาฟ เดินไปเรื่อยๆตัวเอง มีหนังสือด้วยตัวเอง อุ้ย นี่เดี๋ยวเราซื้อรถให้เอาเปล่า <laughs> นี่โอ้ยน่ารักเชียว เนี่ยมี jukebox ด้วย
นี่อะไรตู้เพลงเหรอ
jukebox ตู้เพลง ตู้เพลง อ่ะคนสวย คนสวยหันมาหน่อยค่ะอือหือ มี jukebox ด้วย เอาฟังเพลงอะไรดี
มีBlue Sand Shoes เพลงตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
เออตั้งแต่โหเราแบบยังไม่เกิดอ่ะ อืม
มันไม่ได้ก็
อืม โอ้ยถ้วยโถโอชาม ชอบมากๆเลยอ่ะ ดูดิ ที่มีอยู่ที่บ้านก็เต็มตู้แล้ว ยังจะสรรหา อืม นี่เป็นเครื่องทองเหลือง เครื่องทองเหลืองก็สวย เครื่องเงิน อุ้ยมีเหรียญด้วยนะ นี่เหรียญ เหรียญเงิน มีฮินดูอีกแล้ว เด้ง ไหนอยู่ไหนอะ
Immer dieselbe Platz.
เพื่อนสาว มาดูนี่ มีพระพุทธรูปด้วย
Nee, brauchen nicht glauben.
นี่ดูสิ
บางดูนะ บางร้านเขาห้ามถ่ายรูปนะ ร้านนู้นไอเป็นอีดีเขาห้ามถ่าย
เออ นี่มีผ้าด้วยเห็นปะผ้าเก่าๆใครที่ชอบผ้าพวกงานถักงานอะไรแบบเนี้ย เห็นปะ งานคลิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอยากได้กระเป๋า
เอาสิ
มาไหนล่ะ
หาดูหาดูนี่ไง
เนี่ย
อันนี้เป็นผ้าพันคอ นี่เป็นผ้าพันคอเห็นปะอันนี้เป็นงานใหม่
อยากได้กระเป๋าแบบเบา
อุ้ยดูสิน่ะ
ๆช้อน
ช้อนเนี่ยนะพวกเนี้ยทนนะเนี่ย
ทนอันนี้ไม่ค่อย
แต่อันนี้ไม่ค่อยทนหรอก
นั่น
แต่เนี่ยเป็นว่าเป็นลายอย่างเงี้ยเห็นปะลาย special เลยเห็นปะอย่างเงี้ย
อืม
เออ นี่เห็นปะเป็นลาย ลายพิเศษโอ้โอเค